แล้วซ่อมกำแพงแบบนี้เปลืองไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยโนดีจัด
ดูดิดูดิ
น้องๆโอ้ยใครยิงหลังกู
แต่คิวไหมเนี่ยไม่อยากรอคิวเลย
ทุกทุกคนรอดูมายากลมายากลจากวิวเบนเดอร์ตัวนี้
สามคิวคำค
มายากลมายากลพังซีกมายากลกระโดดเข้าไปแล้วกระโดดเข้าไปแล้วคนเดียวด้วยหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยล้มหนึ่งเรียบร้อยล้มหนึ่งเรียบร้อยล้มหนึ่ง
โอ้ย
ถอยแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ใครซ่อมกำแพงไว้ไอ้ โอ้ย เมื่อกี้กำแพงแม่งยังอยู่
ไอ้สัส
ตอนแรกก็เป็นรูอยู่
ไอ้เหี้ยจะซ่อมกันเอาเหี้ยมากมายพวกพวกหานี่แม่ง
กูจะฟัก
ขยันชิบหาย
ไอ้
บอมแล้วถอยบอมแล้วถอย
เปิดแล้วผมเปิดแล้วเปิดแล้ววีเบนเดอร์เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ล้มเยอะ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 
ถอยไว้ก่อนมันมี
เล็งเล็งเล็งใส่เล็งใส่เล็งใส่
ออกซ้ายออกซ้ายมา
เรียบร้อย
เลยเลย
แล้วมายากลมายากลวิวเบนเดอร์วิวเบนเดอร์ระเบิดอ้าย
ถึงโอเค
ไปไปไป
หนีไม่ทันตาย
เรียบร้อยล้มหนึ่ง สีใครวะเนี่ย
ตามมาตามมาตามมา
มายากลมายากล
มายากลมายากล
มายากลมายากลมายากล
มายาก
มายากลพ่นสี
มาจิกอะมาจิก
ผมล่องหนเข้าไปแล้ว
เอ้ยมีวัยรุ่นเข้าไปอีกแล้วเชื่อออบูนิเกมด้วย เอาว่ะยังไงยังไง
เรียบร้อยล้มเรียบร้อยแตกแตก
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้เขารอดเขารอดเขาวิ่งมา
ลุยลุย
เฮ้ยผมพยายามเอาตัวรอดอยู่อ้าวช่วยด้วยเลย
ย้อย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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณบุ๊ก My hero
แล้วก็เตอร์
ให้หมดไอ้เหี้ย
นี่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 เดี๋ยวมึง ถ้าพวกมึงยังไม่กลับบ้านเดี๋ยวกูจะจะกูดึงไม่ได้ไอ้สัส
ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ผมไปทำสิ่งที่ผมถนัดดีกว่าเปลี่ยนตัวแป๊บ โอ้โหเฮียสีแดงโคตรเยอะ
ค้านหมด
ชิบหายแล้ว
ใครก็ได้ไปเอซีดิ
มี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 ผมมีอันนึงผมมีอันนึง
ซื้อรถครับซื้อรถ
มีระวังเลย
วางแล้วพี่
ตอกตอกด้วย
เอ้ยมัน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 ล็อก
มาแล้ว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 
กูวิ่งเข้าหลอกกูรอดแล้ว นะผมอยู่กับพี่เสมอ
ไม่ยินแช่บอกกูแต่ว่า
รวบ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 เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนเจ็บมีคนเจ็บล้ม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 
อยู่โอ้แต่ว่ามันลุกแน่
สวยสวยอ่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันลุกไม่ทันลุกไม่ทันลุกไม่ทัน
ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ให้ตายตรงนี้
มุมนี้ไม่ใช่โอ้สวย
เอ้ย
โดน
คนมันถอยไม่ทันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ล้มเยอะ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 
ใช่ใช่ล้มเยอะมากล้มเยอะมากล้มเยอะมาก
อุ้ยน้องๆ
ไปเลยไปเลย
วางวางวาง
เข้าเลยใช่ไหม
วางกินไม่ให้วางกินไม่ให้
เฮ้ยล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะข้างในข้างใน
รอสวน
ผมขอสวนเข้าไปข้างในแล้วกัน
รอไม่ได้แล้วรอไม่เหลือแล้ว โอ้
โอ้
มันล้มเยอะมากเลยข้างหน่อย
ใช่ใช่ผมพยายามฆ่าอยู่
เพียบเลยฆ่าฆ่า
ไอ้เหี้ยแม่งลุกขึ้นมาไปโอเคล้มอีก
ไม่เป็นไรเติม
โอเคมันลุกขึ้นมาอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันล้มอยู่มันล้มอยู่
วางแถบแล้ววางแถบวางแถบ damage เบิร์ดแล้ว
สวยงามสวยงามมากสวยงามมาก
แบนเนอร์ดาวแตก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 
เฮ้ยผมโดนว่ะ
ผมผมพยายามยิงไว้อยู่
เกือบเกือบเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เล่นมันล้มเยอะมากมันล้มเยอะมากเล่น
เฮ้ยเซนจูรี่จงเจริญ
ไอ้เชี่ยคอนดีแม่ง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาดิว่าเจลลี่บีดเปรต
ร้อนสวนก็ได้วะ
เจลลี่บีเจลลี่บี
ร้อนสวนก็ได้วะมันต้องมีคนล้มบ้างอะเออได้ได้ล้ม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 วอลเลอร์
ข้ามันข้ามันข้าหน่อย
เฮ้ยพี่หนุ่ยมีคนตกมีคนตก
มันตาย
พยายามอยู่พยายามอยู่ริปเปอร์ก็ล้มโอเคสวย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 
เฮ้ยทางเติร์นั่นน่ะเอเลเอเล
ที่เลนฮิวให้หน่อย
ไอ้เหี้ยฮิวโอ้โห
คนนี้คนนี้คนนี้
ว้ายว้ายทำไมนะ
โอ้ยตรงนั้นตรงนั้นศพนั้นศพนั้นศพนั้นตายเหอะไอ้เหี้ยได้โปรดไอ้สัตว์
มัน
ตายเหอะไอ้เหี้ยตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วทิ้งทิ้ง
สวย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 รวบแล้วรวบแล้ว
ใครวางอะไร
อะบอดอะบอดอะบอดกระโดดแล้วไอ้เหี้ยไป
ผมต้องถามไงพี่ตอนแรกผมคิดว่าน้องเขาวางสี่กันกัน
เอไอเอโลห้าขังไว้แล้วเอโลห้าขังไว้แล้ว
เฮ้ยใครวางสี่โกเลมวะเนี่ย
เชีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮิวมาฮิวฮิว
เอาโรเทล
บันไดนี้ก็อร่อยป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาเติมมีคนมาเติมฆ่าแม่ง
มันน่าจะรอรับ
ไอ้เหี้ยหนังอินเดียไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่มันลงมารอรับเพื่อนโอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยหนังอินเดียก็เอา
ไม่หลุดแต่สามคนว่าแม่งเลย
โอเคมันเป็นหินมันเป็นหินมันเป็นหินมันล้ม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 สวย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 
เอ้ยสบายจังวะ
เป็นตู้เล่นหลังคาบ้านของกูอะ
ได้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 
โอเค
เรือหอกผมปาไม่ถึงว่า
อาชีพไปน้องเจอรี่
ไอ้เหี้ยผมไม่รู้นะว่าใครฮิวของเราอ่ะผมขอบคุณจากใจไอ้สัตว์ฮิวโคตรดี
ขอบคุณจากใจ
เฮ้ยขอบคุณจากใจครับโทษทีโทษทีหล่อหลอมครับหล่อหลอม
รู้สึกรู้สึกรู้สึกได้ถึงความจริงใจเลยอันเนี้ย
หล่อหลอมหล่อหลอม
หล่อหลอมแล้ว
ถึงใจ
เป็นเปตัวจริงเนี่ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เออ
เอาสุด
ไปไปไป
ตลับไอ้เปร
แพ้ไอ้ลูกปลาสี่ที่สัตว์
หมากูแค้น
ผมจะตายหลายรอบแล้วไงแต่แบบฮิวขึ้นมาตลอดเลยขอบคุณมากครับ
แต่เหลือไหล
เก่งกันมากเลยที่
เอ้ยไม่ไม่ให้รอดไม่ให้รอดไม่ให้รอดบอกเลยไม่ให้รอดไม่ให้รอดจะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเอ้ยเป็นไงล่ะ
เหี้ยไปหน่อยไปหน่อย
นี่นี่
เฮ้ยคอมาโดยหัวแคนคอมาโดย
สีกนี้เป็นของคุณ
ได้ดิแป๊บนึงแป๊บนึงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออได้แล้วได้แล้วศพไอ้สัตว์อีกสองศพอ่ะไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถอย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพลงให้ไปให้ฮิวฮิวกูดอสหลบแล้วกูมีรีสิสแตน
พวกมันถอยกลับบ้านเกาะบอกด้วยนะครับผมตุ๋ยด้านหน้าบ้านมันอยู่จะได้หนีทัน
แม่งเลี้ยวหาเลี้ยวหาน้องเชอรี่
มันรู้มันรู้แล้วน้องจะดีไหน
ได้ได้ได้
สนองเริ่มตก
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้
ได้อยู่แปลว่า ได้
แปลว่า
เฮ้ยมันล้ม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 สองมันล้มสองโอ้ยล้ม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 
โอ้โหมันล้มเราเราล้มหมดเลยตอนนี้
พี่ลูน่าลูกพี่ลูน่าลูกผม
เราล้มหมดเลยอะไรคือ
ไม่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 เราไม่ล้มเราไม่ล้มเราไม่ล้ม
ล้ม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 ต่อไหมต่อไหมต่อไหม
ต่อต่อผมผมไอ้เหี้ยกูล้ม
โดนเย็ดแม่โดนเย็ดแม่โดนเย็ดแม่
โอ้คุณบล็อกคุณบล็อกคุณบล็อกชุบ
ขอบคุณครับอาเบโดขอบคุณอาเบโด
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบใครไม่รู้ชุบอยู่
ขอบคุณอาเบโดขอบคุณอาเบโด
พี่แบงค์พี่อยู่ในเช้า
เตะนาทีแม่ง
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เชี่ยแม่งมา
ขอบคุณขอบคุณเยี่ยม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 
เฮ้ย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 
ได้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 พี่ว่าได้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 
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่ที่แปลว่าได้
เฮ้ยพี่ผมโดนดึง
ให้แอโร่ให้แอโร่
ล้ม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 
ให้แอโร่ขังหมด
ลุกขึ้นมาลุก
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มาชุบมาชุบมาชุบ
มันอยู่
ไอ้เย้โน
ระวังข้างหลังตรงเซนที่ด้วยนะมีสีแดงนิดหน่อย
ล็อกขาห้าร้อยเป
ผมไม่โดนดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรง
นี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหแม่งแรลลี่กลับขึ้นมาเออตรงนี้ตรงนี้
โดนไปบ้าง
ไฟแบนไฟแบนตรงเนี้ยโอเคสวย
ถูกตูดมันแล้วล้ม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 
ผมต้องบอกได้ว่ากำลังกำลังกำลังแท็กล้มหมด
พี่อ๋อผมโดนดึง
ห้าล้มห้าล้มเออ
เติมไว้มันเอาละเอาละเอาละ
ใครตายเติมไว้บ้านใกล้ๆเฮีย
ไม่กูรู้สึกเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยแม่งดึงผมเข้าไป
ไปแล้ว
ล้ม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 
ล้มล้มมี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 ล้ม
เชี่ยทำไมหนาจังวะ
มาแล้ว
ไม่เป็นไรมันมีพวกแตกแถวอยู่เก็บด้านหลังโอเคสวย
นี่นี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตายกันไม่หยุด
เลสลี่บิช
เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
นี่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 ล้ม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 พวกมึงล้มเนี่ยไอ้ตัดล้มเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งกลับมาช่วยเพื่อนไวสัส
ดิ โดนหมดอ่ะไอ้ตัด
โอ้แรลลี่ว่ะเกือบไป
ทีละตัวไอ้เหี้ยมาเย็ดแม่
บุ๊กบุ๊กปาติบุ๊กปา
ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหน
เอาเลย
ไปไหนกันไอ้เหี้ยไปไหนกัน
เอาเอาปาติก
ไปไหนกัน
บุ๊กปาสิกนี่คือคำสั่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้วล่ะถูกต้องนี่คือคำสั่ง
รีบ
นี่ชิวทูเดอะโบนฟักเกอร์
ปาสีขึ้นได้มากที่สุดครับปาสีขึ้นได้มากที่สุด
ราคาแล้วราคาแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่แบงค์
หมดสิบแม่มือ
ดูบูนพวกเราดิพี่ดูบูนพวกเราดิพี่แบงค์
เป็นว่ะเป็นว่ะ
ทำดีมากทำดีมากน้องหมูคือเบสจัด
ไอ้เหี้ยกูกูปะกูปิด damage แท็บไปหลายตัวเลย
เอ๊ะผมเริ่มคิดแล้วนะทุกคนที่ supply เรามันบดก่อนหน้านี้เพราะว่ามีคนเอา supply มาซ่อมสีพวกนี้ปะเนี่ย
ก็ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พอแม่งไม่มีเพื่อนแม่งวิ่งแบบชิบหายไปว่ะเลยเว้ยสู้กู
เนี่ยนะไอ้ลูลูเนี่ยนะ
เออมันมันกล้าสู้ที่ไหนดูดิ
อ๋อผมผมผมตัวตัวชนะมันมาแล้วครับ
มีคนกล้าสู้ด้วยวะ
มามามาลูลูมาเล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่าลูลูเล่นเล่นอีกตาเปล่า
ไม่เคยหนึ่งหนึ่งเลยเว้ยเมื่อวานต้องต้องต้องเมื่อวานอ่ะที่เล่น พี่มิกอ่ะคือแม่งแบบมากับเรื่องมาสิบกว่าตัวเนี่ยแล้วพวกกูมีกันอยู่สามคน
โอ้ยา
ไหนดูดิว่ามันจะหนีไหมถ้าสู้กับผม
พอพอไม่เจอหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่ไม่กล้าเล่นเลย
อ๋อเอ้ยคุณเอฟมันหนีเอ้ยไม่ไม่ไม่หนีไม่หนีไม่หนีมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ปาสี่ให้หนึ่งที
คือคือเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะคือคือผมวิ่งคนเดียวเว้ยคือคือคือมันมันวิ่งหนีผมเว้ยพอพอเพื่อนมามันถึงใส่เว้ย
อ๋อ
เออมันไม่กล้าสู้เว้ยเมื่อวาน
ไอ้เหี้ยหนีจริงด้วยไอ้ซ่า
บอกแล้ว
มึงหยุด
มันบิ้ว
กูไม่หนีไอ้เหี้ยโอ้โหเอาไว้ประดับบ้านหรือไงวะตายเหี้ยล้มหนีไม่ทันด้วย
มีขอบิวเทมเพลต
โอ้โหเพื่อนเพื่อนมันมาชุบว่า
เอาว่ะหล่อหลอมว่ะ
แล้วมันมีเพื่อนนี่เนี่ย
หล่อ
มีมีเขาไม่อยู่ในดิสพี่มีเขาไม่ได้อยู่ในดิสพี่พี่ต้องซื้อไปบอก
เนี่ยคิวนานจังวะ
ไม่มันมันพิมพ์
ไม่พิมพ์บอกอยู่เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมาเพื่อนมาสี่คนตอนนี้ผมกำลังหนี
ต่อคิวอยู่นี่ถ้าวาร์ปถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้มันจะไอ้นี่ปะยังต่อ
ไม่เป็นไร
ต่ออยู่ต่ออยู่ต่ออยู่
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
มันเปลี่ยนใหม่แล้ว
โอเค
แต่ถ้าเปลี่ยนตัวนะ
โอ้โห
โอเคโอเค
ไม่จำเป็นต้องเหยียบ
โอ้ยเหี้ยน็อตผิดทาง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ล้มเยอะล้มเก็บล้มหน่อยเก็บ
ล้มเยอะล้มเยอะจัดล้มเยอะจัดโอ้แต่ว่าไม่
ขอหน่อยขอตัวนึงขอตัวนึง
ผมผมจะล้มแทนแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
เกวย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 โอ้มันเหยียบ
โอ้ยโดน
โอ้โหขยับไม่ได้ไอ้เหี้ยโดน
โอ้โหโดนติด ติดล็อกขารัว
ๆเรียบร้อย
เดี๋ยวกูจะสานต่อเองใครที่ชุบกูมาไอ้เหี้ยมาทีละตัวดิ
มาคนเอาหน่อย
วางวางของไปแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงแท็กตรงแท็ก
ติดฟอร์ม
เอาแท็กปั่นแล้วพี่เอาแท็กปั่นแล้ว
กูไม่ทีโอของกูดีๆมึงมาไล่ฆ่ากูทำไมวะเนี่ย
เย้
เฮ้ยเฮ้ยมันมีล้มมันมีล้ม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซื้อรีไวออฟแป๊บนึงพี่
เยอะว่ะเหี้ย
เฮ้ยล้ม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 สองล้มสองล้มสอง
ไอ้เหี้ย
บอกให้น้องไปเกิดดิ
แต่ว่าน่ะอ่า
ไอ้เกิดที่ยัดแม่เหี้ยชาติที่แล้วไม่เคยเกิดเลยแกวะ
เออเฮ้ยตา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 ย
ออกไปแล้วนี่หว่าเฮีย
เฮ้ยมันหลุด
ไม่นะ
เออนั่นดิ
เข้าหาเข้าหาเข้าหา
สิบแปดคิวไอ้เหี้ย
นะเดี๋ยวดิ
หาตรงแท็กหาตรงแท็กหาตรงแท็ก
ไอ้เหี้ยทำไมผมรู้สึกผมโดนไล่วะ
ตรงนี้
จริงจริงจริง
เฮ้ยมันมีล้มมันมีล้มมันโอ้สวย
เดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ฆ่าฆ่าฆ่าตรงนี้ตรงนี้วิวเดอร์
โอเคโอเคสวยตายไปตัว
ล้ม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 เออ
สวยตัว
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เฮ้ยจะได้จะได้แล้วทีเดียว
เฮ้ยอย่าลง
ล้มเยอะล้มเยอะจัดการมัน
ไปยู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 
ไปยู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 
ไปยู
เกือบตาย
ไปยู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 
นี่ตรงนี้
ไอ้ ambulance
โอ้ motherfucker
เฮ้ยมันล้มมันล้มมันล้ม
ขยับเลยขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่บล็อกขอสเต็ป
แม่
ขอคนนิ้วคนหลวง
เหี้ย
คนหลวง
จะวางหาพ่อมึงไหม
ล้มล้มล้มไปดิล้มไปดิ
ไปควายของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ใจเย็นนะครับโอเคติดก้อนหินไป
ล้มดิล้มดิ
วางวางเหี้ยอะไรวางเหี้ยอะไร
เฮ้ยใครใครปล่อยผีวะเนี่ยใครแปลงร่างเป็นผี
ผมนี่แหละ
เอาวันเอาวันเอาวัน
ตรงนี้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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนแปลงผี
เฮ้ยเฮ้ยมันล้มมันล้มเฮ้ยล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะ
ได้ได้ขอรับขอรับขอรับโคตรพ่อโคตรแม่ขอรับบ้านพ่อ
เยอะมากเยอะมากคาบ้านคาบ้านคาบ้านประโยคนี้ไปแล้วคาบ้าน
ซ้ำซ้ำซ้ำตบซ้ำ
โอ้หนึ่งห้าร้อยเมตร
แมนยู
เดี๋ยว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 ผมไม่เกี่ยวนะเนี่ย
ล้ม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 ดิ
ล้มล้มล้มเลยล้มอีกล้มอีกไอ้เหี้ยมัน
ล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะมากเยอะมากเยอะมากล้มเยอะมาก
เหี้ย
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
แหกตรงแหกตรงแหกตรงแหก
คอมเหี้ยคอมเหี้ยอะไร
เออวางปืนสายแม่
ถุงข้าวสารเข้าตัวผมเต็มเลยเยอะมากเยอะมากมันมันคล้ายๆถุงข้าวสารอะ heavy loot of bag อะเออเนี่ยโอเคโอเค
ข้าวสารถุงข้าวสาร
เฮ้ยถุงข้าวสารถุงข้าวสารถุงข้าวสารหิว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 มันไปไปไป
มันแตกค่ายมันแตกค่ายมันแตกค่าย
ตามไปตามไปเพื่อถุงข้าวสารเราเพื่อถุงข้าวสารเรา
แตกค่ายดิพวกเหี้ย
ฝากแคปด้วยผมจะตามต่อ
แคปไปแคปไปกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้
สองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
ทำไมเนี่ย
โอเคเรียบร้อยตาย
พูดฉลองที่
เมื่อกี้กูต้องผลักกาดออกไปให้ไม่งั้นไม่ได้
มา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 ไปจุดพลุฉลองที่กีมันเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหยังไม่หมด
เฮ้ยยูสิกไปปาหน้าบ้านมันเลยยูสิกไปปาหน้าบ้านมัน
เอาตีไป
ปาหน้าบ้านมันพี่
ปาหน้าบ้าน
เฮ้ยทำไมทำตัวกันอย่างนั้นน่ะ
ก็ปกติดีไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
ไปเลี้ยงฉลองหน้าบ้าน
เพิ่งรู้เหรอชิบหายขนาดนี้แล้วนะ
รู้หรือยังว่าเดินไปไหนทำไมถึงถึง
อีกสามนาทีสี่ทุ่มครึ่งนี่นะเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมคงต้องไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปก่อนแล้ว
เฮ้ยกูมีนี่ไอ้เหี้ยใครอยากเต้น shuffle
ทำไมพวกคุณทำไมพวกคุณต้องสร้างภาพพจน์ที่แสนดีให้กิวเราด้วยเนี่ย
ปักแบนเนอร์หน้าบ้าน
โอ้โห
ไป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 ฉลองแล้วหนีฉลองแล้วหนี
เหลือจะเชื่อ
ตืดตืดตืด
ไอ้เหี้ยมีคนลงมาสู้กับผมด้วยว่ะ
ตืดตืดตืดมาเหี้ย
ไอ้เหี้ยหมุนไปหมุนมากูจะอ้วกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไปไปแจกมาบัตรให้เขาเฉยๆครับ
แต่
มีผมสู้อยู่ในบ้านคนเดียวอ่ะ
วันนี้แม่งหมุนหมุนจริงไอ้เหี้ยหมุน
วันนี้แบบวนวนแบบนี้
อืม
มันกลับมาดูผลงานพวกคุณแล้ว
วันนี้กูเล่นดาหันกูกูแบบรีบกูดึงทีละตัวดึงทีละตัวเพื่อมาปิดอ่ะ
แม่งริปเปอร์กูหมุนที่ตัวละครไม่พอกูหมุนจอด้วยเฮีย
โอเคครับ ว่ากำลังมันเลย แต่ไม่เป็นไรครับไปแล้วครับผม
ทำไมคุณบ๊อบ
เจอกันครับ
เจอกันครับผมขอบคุณมากครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมขอผมขอผมขอ
ผมอยากคุย
ไหนวะ
ไอ้ลูลูถ้าไม่มีเพื่อนช่วยยังไงมึง
โอ้
โอ้เรีย